สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมเคียวและปืนคู่ใจนะครับผมตะลุยแรงปีใหม่กับเคียวและ skin ปืนคู่ใจนะครับลดเหลือกล่องละ7เพชรนะครับไม่ว่าจะเป็นเคียวบูย่าแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเคียวอะไรนะครับผมแล้วก็ skin ปืนด้านขวามือนี้นะผมสี skin นี่นะครับแล้วก็วันนี้พี่ก็จะมาแจกในส่วนของกางเกง ลายสกอตใหม่ล่าสุดด้วยนะครับผมเพียงแค่น้องๆอย่าลืมทำตามกติกาง่ายๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดตามแล้วก็ ไม่ได้ถูกว่าพี่หมดกี่เพชรนะครับ ในคอมเมนต์คลิปนี้นะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลยไป let's go ขอแนะนำเพจ Cookie Land Shop บริการเติมเกม Free Fire และมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมผ่าน UID หรือเติมผ่าน ID Password สะดวกรวดเร็วแน่นอนนะครับ ต้องเพจ Cookie Land Shop โอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะผมยินดีเข้าสู่ EXD'Gamer นะครับโอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะฮะเป็นในส่วนของกิจกรรม เฮ้ยอันนี้เล่นฟรีอันนี้พี่สุ่มไปแล้วเล่นฟรีมันจะเป็นในส่วนของชุดกุ๊กนะครับผมพี่ก็มีแล้วนะผมแต่คือพี่จะพาไปดูในส่วนของ ภารกิจนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะร้านค้าเนาะอยู่ใส่วะ คอลเลคชัน
I have a vision,
เอาแบบ
and I will.
อันนี้แล้วกันนี่ภารกิจนะผมแล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้ กิจกรรมนะครับมันจะมีอยู่กิจกรรมตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือเกมนี้นะผม499เพชรนะผมใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ นอกจากพี่เติมอันนี้ให้แล้วนะผมเพียงน้องกติกาง่ายๆเลยนะครับผมเพียงแค่น้องๆตอบให้ถูกว่าพี่หมดกี่เพชรนะครับ หมดกี่เพชร ก็คือพี่จะมาสุ่มในส่วนของเคียวเมื่อเนี่ยเคียวเนี่ยเคียวนี้นะผมเคียวนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่ม แล้วก็ ในตอนนี้นะผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดตามนะผมเม้น UID ไว้เลยนะครับผมพร้อมกับบอกราคาพี่หมดกี่เพชรนะผมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของ กิจกรรมนี้พอพี่เติมไปแล้วพี่น้องๆก็จะได้ในส่วนของสิทธิพิเศษนี้ด้วยนะผมนี่ ได้ถึงขั้นนี้เลยอ่ะนี่ดีไม่ดีน้องๆเติมเพียงแค่100เพชรน้องๆก็จะได้ส่วนของรถนี้อีก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ผม เติมครบ500นี่ถ้าน้องเติมไปอีก1เพชรนะผมมันก็จะได้ส่วนของ นี่อีกกล่องสุ่มอีก เยอะบอกเลยว่าเยอะนะผม ทีนี้ก็ขอสัก 2,000 3,000 วิวแล้วกันนะผม200ไลค์ไป ลองดูนะครับไปเดี๋ยวพี่ไปสุ่มเลยละกัน อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ ถ้าน้องดูไม่จบก็อาจจะคงจะพลาดได้นะครับ กรรม อันนี้เดี๋ยวไปซื้อนี้ก่อน ปุ๊บ499เพชร ในส่วนของกางเกงนะผมคล้ายๆกางเกงลายสกอต แล้วก็อันนี้ พี่ขาดแค่อันเดียวเองคนดู พี่ขาดแค่ เดี๋ยวนะ แค่อันนี้อันเดียวที่เหลือก็ มีแล้วนะครับ โอ้จำกัดเหรองั้นเดี๋ยวพี่ซื้อทีละ500เพชรละกัน ปุ๊บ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  นี่นะผม72กล่องไป เพียวค่อยเปิดค่อยเปิด ค่อยเปิดค่อยเปิดค่อยเปิดมาเปิดนี้นะครับผมก็กล่องนี้2กล่องไปก่อน โอเค แล้วก็20กล่อง พับ มันใช้ทั้งหมดเท่าไหร่วะ150กว่ามั้ง ก็30กล่องไป20กล่องไปครับคอยได้ ไม่ได้เฮ้ย เมื่อกี้กี่เพชรแล้ววะ อ๋อเอา500กว่าเพชรเองเหรอ500กว่าเพชรคือพี่ได้มาทั้งหมด100กว่าโทเค็นเลยนะ น่าจะหมดไม่เยอะกว่ากิจกรรมนี้ว่ะ นี่ แล้วเท่าไหร่วะ110ไข่แค่30โทเค็นนะผม ประมาณสัก30กล่องไปเปิดเลย โอ้พอดีเลยว่ะ119ป่ะ โอเค เลยมาแล้ว มันหมดไม่เยอะนะเมื่อกี้ลองน้องบอกน้องลองไปบอกลองคุณหาให้ดูนะครับเฮ้ย คีย์บอร์ดดังนะ กดซื้อไปเลยครับนี่เคียวบุยะอีกอันหนึ่งเป็นมันไม่รู้ว่าเป็นเคียวของอะไรนะเนี่ยเป็นเคียวของ ชุดที่แบบ ไอ้สักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้วมันเป็นชุดคล้ายๆชุดสูทอะนะครับ นี่กางเกงก็จะมานี้ ลายแมว ก็ก่อนนั้นก็เป็นลายนี้ลายสกอตนะครับผม แล้วก็เคียวมันก็จะ บุยะมันสามารถใช้ได้ป่าวะ ได้ป่ะ นี
Time to slice and dice.
่ ที่ป่ะก็อย่าลืมทายถูกนะผมว่าพี่หมดกี่เพชรนะผมสำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะ ผม
Time to slice and
โอเคก่อนจากกันไปวันนี้นะผมฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันอีกเช่นเคยนะผมไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสิบ๊ายบายครับ See you again tomorrow
Time to slice.
คลิปนี้ไว้ไหนนะเพราะแบบมันมีแล้วไงเคียวนะผม